ส่วนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินฮะวันนี้ ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงนะเป็นข่าวดีสำหรับวงการกีฬาเพราะอะไร ได้มีการรื้อนะโครงการ1ล้าน วิสาหกิจ1กีฬา คือให้รัฐวิสาหกิจเนี่ยเข้ามาสนับสนุนกีฬา นะ1ชนิด
ค่ะ
1แห่งสนับสนุนกีฬา1ชนิด นะคือเป็นโครงการจริงๆเนี่ยผมจำได้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยนะมีเรื่องมีแนวคิดนี้ วันนี้นายกเศรษฐารัฐมนตรีคลังฮะไปเป็นประธานลงนาม นะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์กับวงการกีฬาแต่ละประเภท
ค่ะ
นะนายกเศรษฐาบอกว่าโอ้โหที่ราชมังคลากีฬาสถานวันก่อนเสียงเชียร์ดังกระหึ่มเลย
รถวิ่งเข้าไปในสนามราชมังคลาเนี่ย
มันคือความสุขของคนไทย แล้วก็สมาคมฟุตบอลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในชนิดกีฬา
กระ หลายสิบปีก็ไม่เคยเจอบรรยากาศที่มันดีขนาดนี้
ที่คนไทยเนี่ยติดตาม แล้ววงการฟุตบอลก็ควรจะได้รับการสนับสนุน
พันธ์ล่ำซำ
แล้วก็วงการกีฬาอื่นๆด้วย
ฟุตบอลของประเทศไทย
นะ ทีนี้ก็ให้รัฐวิสาหกิจเนี่ย
ก็มีการจัด
นะไปพิจารณาเรื่องงบสนับสนุน นะโครงการ1ล้านวิสาหกิจ1กีฬานะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเพิ่มจากนายกนะฮะ
หัวใจคนครับก็เป็นวันที่น่ายินดีนะครับก็ 1,600 ล้าน 1,640 ล้าน 4 ปีนะครับก็เป็นการเอาโครงการที่ มีประโยชน์อย่างมหาศาลกับประเทศชาติกลับเข้ามาทำใหม่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดกีฬาไทยดีก็รอยยิ้มบนใบหน้าทุกคนก็เกิดขึ้น เหมือนวันอังคารที่ผ่านมาถึงแม้ผลจะออกมาไม่เป็นที่ต้องการของเราแต่ว่าถ้าเกิดดูถึงบรรยากาศที่ นำไปสู่การแข่งขันที่ไทยกับเกาหลีวันนั้นก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งที่ ประชาชนให้ความสนใจนะครับแล้วก็เป็นความหวังและแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนที่จะต้องพัฒนาตัวเองให้มีความขีดความสามารถเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเงินงบประมาณซึ่งเราไม่ใช่ให้งบเยอะขึ้นเรา cover จำนวนสมาคมเยอะขึ้นด้วย นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับก็ขอขอบคุณคณะทำงาน ที่ได้มีการร่วมกันทำแล้วก็แน่นอนครับสปอนเซอร์ ก็สำคัญนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
คือ 1,640 ล้านเนี่ยในระยะเวลา4ปี ไม่ใช่ปีเดียว
อืม
เดี๋ยวรัฐวิสาหกิจเขาจะตกใจ นะ
<laughs> อ๋อมันดูเยอะจัง
<laughs> เดี๋ยวกระเป๋าฉีก
<laughs>
นะคือรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็จริงๆนะก็มีทั้งกำไรและก็ขาดทุน
ค่ะ
นะคงเป็นรัฐวิสาหกิจที่มีกำไรนะจึงจะสามารถไปช่วยได้ที่อู้ฟู่เยอะๆเนี่ย
กองสลากเหรอ
กองสลากปตท.
อ๋อ
อย่างเงี้ยที่อู้ฟู่หน่อยนะ
ค่ะ
ปตท.เนี่ยก็เป็น บริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะ
อืม
ก็จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องถามผู้ถือหุ้นเขาด้วยนะ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคือได้เงินมาช่วยวงการกีฬาดีอยู่แล้วอะ
ค่ะ
นะแต่ว่ารัฐวิสาหกิจไหนบ้าง
อ่า
แล้วเอามาสนับสนุนกันเนี่ยเอาไปบริหารจัดการกันยังไง
อืม
นะอันนั้นอาจจะเกิดประโยชน์จริงๆ
ค่ะ
นะส่วนในสภาครับวันนี้มีการประชุมกัน อย่างล่าสุดเนี่ย เรื่องของภารโรงใช่ไหม พอบอกว่าครูไม่ต้องไปเข้าเวร
ค่ะ
ก็จะต้องมีงบในการจ้างภารโรงเพื่อให้ภารโรงเนี่ยดูแลความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วครม.การประชุมครั้งที่ผ่านมาฮะ อนุมัติ การขอรับจัดสรรงบประมาณสำหรับการจ้างเหมาบริการนักการภารโรงตามที่กระทรวงการศึกษาเสนอไปเฉพาะปี 2568 นะโอ้โหพอข่าวนี้ออกมาฮะก็ปรากฏว่าบรรดาครูนะสถานศึกษาต่างๆดีใจ
ใช่ค่ะ คือพร้อมใจขอบคุณไปที่รัฐบาลแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเลยนะคะ ที่คืนภารโรงให้กับโรงเรียนค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปหลายโรงเรียนนะคะ อย่างเช่นโรงเรียนวัดคูสนามจันทร์ที่ตำบลบ้านปรกนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม โรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่คนร้ายเนี่ยเข้าไปขโมยทรัพย์สินนะคะ นักข่าวเนี่ยไปคุยกับท่านผอ.ค่ะ นายเอกลักษณ์ขาวนวลค่ะ คุณเอกลักษณ์เนี่ยบอกว่าการมีภารโรงเนี่ยมันมีข้อดีเยอะนะ เพราะว่าภารโรงเนี่ยช่วยงานได้เยอะมาก แบ่งเบาภาระของครูเนี่ยได้เยอะมาก แล้วก็งบประมาณในการที่จะต้องไปซ่อมแซมสิ่งของบางอย่างเนี่ยภารโรงช่วยได้ ก็จะช่วยประหยัดงบประมาณส่วนนี้ด้วย ขอบคุณรัฐบาลแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการที่ให้ความสำคัญค่ะ
อนุมัติดีใจแทนโรงเรียนที่ ขาดนักการนะครับ ก็อยากให้ มีการจ้างต่อตลอดไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพลเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ที่ให้การส่งเสริมและสนับสนุนครูนะครับ เห็นความสำคัญของครู โดยการอนุมัติให้มีนักการทุกโรงเรียนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแทนโรงเรียนที่ยังไม่มีนักการนะครับ ขอบคุณมากครับ ดีใจแทน
นี่ค่ะอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ ที่นักข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปคือโรงเรียนวัดปากลัดนะคะ อยู่ที่แม่กลองนั่นแหละ โรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ไม่มีภารโรงแต่เดิมนะคะ พอไปถามท่านผอ.ค่ะ คุณจริยาโชติวรรณกรนะคะ ก็บอกว่าการมีภารโรงเนี่ยสะดวกมาก อย่างที่โรงเรียนเนี่ยไม่มีภารโรง แล้วมีแต่ครูผู้หญิง บางทีเนี่ยนะคะครูผู้หญิงเนี่ยไม่สะดวกในการซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ ก็ต้องไปเสียเงินจ้างช่างมาช่วยซ่อมแซมดังนั้นการที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยคืนนักการภารโรงให้กับโรงเรียนเป็นประโยชน์มาก ขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเลยนะคะ ที่คืนความสุขให้กับครูแล้วก็นักเรียนในครั้งนี้ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีนะ ค่ะอันนี้เห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีนะคะที่ เห็นความสำคัญของการคืนภารโรงให้กับโรงเรียนนะคะภารโรง นี้มีความสำคัญมากในโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนอ่ะมันมีอาคารสถานที่ นะคะกว้างเพราะถ้ามีภารโรงมาตรงนี้ทำให้ครูมีเวลาที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้น นะคะแล้วก็ มีเวลาว่างที่สามารถสอนเสริมเด็ก เพราะว่าเราไม่ต้องดูแลเรื่องของอาคารสถานที่ต่อไป อย่างน้อยๆเรามีภารโรง มาดูแลความปลอดภัยแล้วก็อาคารสถานที่การซ่อมแซมบำรุงต่างๆนะคะซึ่งครูเราที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดไม่สามารถซ่อมได้ เช่นการ ปีนต้นไม้ตัดต้นไม้กิ่งหญ้า การตัดหญ้ารอบบริเวณโรงเรียน
แล้วโรงเรียนนี้ครับที่ไม่มีภารโรงมานานนานนานเท่าไหร่แล้วครับ
นานเกือบ10 ปีแล้วค่ะของโรงเรียนวัดปากลัดเพราะว่านโยบายคือไม่มีภารโรงเกษียณคือตัดตำแหน่ง ค่ะก็ ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะคะที่เห็นความสำคัญของ การมีภารโรง ในโรงเรียนนะคะ
อีกสักโรงเรียนหนึ่งนะคะที่โรงเรียนหินกองวิทยาคารอันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเปลี่ยนจังหวัดบ้างท่านผอ.ว่ายังไงคะ
สำหรับในตัวผมนะครับที่เป็น ตัวแทนของครูอยู่ที่นี่นะครับผมก็มีความรู้สึกว่าการมีนักการภารโรงก็คือการเพิ่มบุคลากร มาช่วยงานให้กับโรงเรียนของพวกเรา โรงเรียนของพวกเราพร้อมที่จะพัฒนาหลายๆด้านทุกคนมีส่วนร่วมนักการภารโรงก็มีส่วนสำคัญดูแลสภาพสิ่งแวดล้อม บริบทต่างๆของโรงเรียนให้โรงเรียนของพวกเราสะอาดสวยงามตลอดจนการรักษาความปลอดภัยพื้นที่บริเวณของโรงเรียนของพวกเราซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่ขนาดกว้างพอสมควรนะครับภารโรงที่จะได้รับจัดสรรในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นนักการภารโรงที่ ได้มาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับที่ผลักดันนโยบายอันนี้เพื่อให้โรงเรียนทุกโรงเรียนมีนักการภารโรงเพื่อได้ดำเนินการพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้นครับ
นี่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะฮะขอบคุณรัฐมนตรีเพิ่มพูนชิดชอบคือมันเป็นนโยบายคืนนักการภารโรงให้โรงเรียนที่กระทรวงศึกษาธิการ เสนอให้จ้างนักการภารโรงเพิ่ม 14,210 อัตรา
ค่ะ
อัตราละ 9,000 บาท รวมเป็นเงิน639 ล้านกับอีก 450,000 บาท เอามาทำหน้าที่อยู่เวรแทนครูทั่วประเทศตั้งแต่ เทอมนี้เลย1 พฤษภาคม67ถึง30
อืม
กันยายน67แล้วหลังจากนี้กระทรวงศึกษามีแผนตั้งงบประมาณปี 68 เสนอต่อรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง นะก็ปีงบประมาณ 68 ถึง 70 3 ปีงบประมาณวงเงินรวม 2,700 ล้านเพื่อให้มีการว่าจ้างนักการภารโรงมีความยั่งยืน โรงเรียนทั่วประเทศใกล้บ้านท่านก็จะได้มีภารโรงไว้ทำหน้าที่นะอันนี้คือนโยบายที่กระทรวงศึกษาซึ่งก็คงทำไม่สำเร็จถ้ารัฐบาลไม่โอเค
ค่ะ
นะก็ต้องชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินที่สนับสนุนเรื่องนี้นะอันนี้เป็นเรื่องเป็นรูปธรรมจับต้องได้เลยนะ
ใช่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ